สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาดูบรรยากาศในช่วงระหว่างพายุเข้านะครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดตกนะครับ ก็ยังตกต่อเนื่อง ในช่วงนี้พายุที่เข้าประเทศไทยนะครับ คือพายุโนรูนะครับ สภาพบรรยากาศในทั่วพื้นที่ก็มีฝนตกนะครับ ทางภาคอีสานก็จะได้รับอิทธิพลต่อพายุนี้เยอะหน่อยนะครับ ก็มีน้ำท่วมส่วนในภาคกลางนะครับ กทมก็ยังต้องรอลุ้นอีกว่าจะได้รับผลกระทบเยอะไหม ตอนนี้พายุก็อ่อนกำลังแล้วแต่ว่ายังมีฝนตกอยู่ตลอดทั้งวันนะครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ยังไม่หยุดตกเลย ตอนนี้ก็บ่ายสองนะครับ บ่ายสองกว่าๆ ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนะครับ ต้องรอฟังข่าวสารนะครับว่าน้ำจะท่วมหรือเปล่าในบริเวณกรุงเทพนะครับ อาจจะมีบางอาจจะมีบางส่วนนะครับที่มีน้ำท่วมแล้ว แต่ว่าในส่วนที่ผมอยู่นะครับ ณ ตรงนี้ยังไม่มีท่าทีว่าจะท่วมนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าอ่ามันจะท่วมหรือว่ามันจะไม่ท่วมนะครับ ต้องรอติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็พาทุกคนเข้ามาดูบรรยากาศพายุเข้านะครับ ก็ยังไม่มีท่าทีจะหยุดตกนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะมีฝนเริ่มแรงขึ้นนะครับ สถานการณ์ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ พี่น้องทางภาคอีสาน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมพาทุกคนมาติดตามสถานการณ์ มาดูบรรยากาศในช่วงระหว่างฝนตกนะครับ ในช่วงระหว่างที่พายุโนรูเข้านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ